สลับมาดูข่าวดีกันบ้างครับที่ประชุมครม.วันนี้อนุมัติแล้วนะครับให้กองสลากออกผลิตภัณฑ์ใหม่เพราะฉะนั้นเราท่านคงได้เห็นหวย2ตัว3ตัวขายกันในปีนี้แน่นอนครับ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่อนุมัติในหลักการก็คือสลากแบบตัวเลข6หลักนะครับและสลากแบบตัวเลข3หลักส่วนรูปแบบการเล่นการจ่ายเงินรางวัลและราคาสลากยังไม่มีการเสนอให้ครม.พิจารณาครับเพราะว่าเป็นรายละเอียดที่ทางกองสลากต้องไปพิจารณาหลังจากนี้ก่อน สำหรับสลากตัวเลข6หลักเนี่ยที่เราเล่นๆกันอยู่
ค่ะ
สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะครับเขาจะเพิ่มจำนวนสลากดิจิตอลเข้าไปในระบบให้เพิ่มขึ้นอันนี้ก็อาจจะเป็นไปตามแผนหรือเปล่าที่จะเพิ่มจำนวนสลากหวังว่าจะแก้ปัญหาหวยแพง
ค่ะ
แต่เรื่องของรายละเอียดเนี่ยยังไม่ทราบนะครับคุณผู้ชมว่าจะเป็นการไปตัดโควต้าของผู้ค้ามาใส่สลากดิจิตอลไหมหรือจะเป็นการเพิ่มจำนวนสลากในระบบเลยแล้วก็เพิ่มรางวัลเข้าไปเดี๋ยวติดตามกัน
ค่ะ
ส่วนสลากเลข3หลักที่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่รูปแบบใหม่นะครับคือซื้อสลาก1ใบมีสิทธิ์ถูก4รางวัลคือ3ตัวตรง3ตัวสลับ2ตัวตรงและรางวัลแจ็คพอต คาดว่าราคาขายจะอยู่ที่ใบละ20 บาทส่วนการจ่ายเงินรางวัลยกตัวอย่างเลข2ตัวจ่ายขั้นต่ำก็คือบาทละ70 บาทนะครับคาดว่าจะสามารถขายได้ภายในปีนี้